นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิมาจับคู่เด่นสองตัวบนนะครับเนาะนะครับสำหรับในคู่เด่นสองตัวบนของเฮานะครับในงวดนี้เฮาใส่เลยทั้งสองชุดเลยนะครับชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่นะครับ อ่าเป็นชุดเดิมของเฮาก็คือชุดหลักของเฮานะครับแล้วก็ชุดใหม่นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งในสองอย่างนี้นะครับว่าสิว่าเป็นในรูปแบบไหนนะครับเนาะสำหรับในสูตรใหม่ของเฮานะครับก็คือเป็นเลขสองสูตรชนนะครับในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับอย่างละสองสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่เนาะนะครับนะครับนี่เป็น หลักสิบบนสูตรใหม่นะครับก็คือสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง นะครับ สูตรหกตัวนะครับสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สอง นะครับ นะครับเนาะ สูตรที่สอง นะครับทาเลขนะครับเนาะในชุดสองสูตรนี้ถามันชนกันนะครับถ้ามันชนกันนะตัวไหนเฮากระเซวตัวนั้นเป็นตัวเด่นเนาะในงวดนี้นะครับในหลักสิบสูตรใหม่นะสูตรใหม่สองสูตรนี้ชนกันมาเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่ นะครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่ถ้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่นะครับเนาะนะครับถ้าเฮาเอามาเทียบชนนะครับ ก็คือเอาสูตรเก่าของเฮามาเทียบก็คือจะได้ไปที่ตัวนี้เนาะห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองชนเก้ากับเจ็ด นะครับชนเก้ากับเจ็ดเนาะในหลักสิบนะครับเดี๋ยวเราจะวางหลักสิบเพื่อที่จับคู่กับหลักหน่วยนะครับ นะครับเนาะแล้วก็นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะคู่คี่นี่ได้เลขคี่ทั้งสองสูตร เพราะฉะนั้นนะครับในหลักสิบวันนี้ก็จะเป็นเลขคี่นะครับเป็นเลขคี่เดี๋ยวสิว่างหลักสิบก่อนนะครับ นะครับนี่คือหลักสิบนะครับ เอาตัวที่ชนมานะครับเนาะตัวที่ชนมาในสองสูตรนี้ชนกันเพียงสองตัวคือเจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดกับเก้านะครับชนกันสองตัวเนาะ นะครับก็จะได้ไปที่นะครับชนกันแล้วก็จะได้มีสองตัวที่ชน นะครับก็จะได้ไปที่เจ็ดกับเก้าวันที่นี่นะครับในเจ็ดเก้าตัวนี้มันก็จะไปเข้ากับ คู่คี่นะครับคู่คี่ได้เลขคี่ทั้งสองสูตรนะครับในหลักสิบ นะครับ ก็จะได้เจ็ดกับเก้านะครับสองตัวนะครับได้สองตัว แล้วบานที่นี่นะครับหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักหน่วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยสูตรใหม่สองสูตรนะครับ ใหม่สองสูตรหกตัวสูตรหกตัวสองสูตร นะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง นะครับ สองสูตรนี้นะครับเอามาเทียบชนกันแล้วได้ไปที่หนึ่งสองสามหกเจ็ดหนึ่งสองสามหกเจ็ด นะครับหนึ่งสองสามหกเจ็ดนะครับ แล้วบานที่เอาตัวนี้มาเทียบแล้วสองสี่ห้าหกเจ็ด นะครับสองสี่ห้าหกเจ็ดชนกันไปสามตัวสองหกเจ็ดเดี๋ยวเขาว่าง ตัวนี้ก่อนนะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็นะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้สำหรับหลักหน่วย นะครับในเลขสองชุดนี้ก็คือตัวนี้ชนมาสองสูตรตัวนี้ก็ชนมาสองสูตรก็รวมๆแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเลขสี่สูตรสี่สูตรอันนี้ก็ชนมาสองอันนี้ก็ชนมาสองอันนี้ชนมาสองชนมาสองอย่างละสองสูตรเอามาใส่กันแล้วนะครับก็เป็นเลขสี่สูตรทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับ ในหลักหน่วยตัวนี้นะครับในตัวชนนะครับตัวชนมีตัวไหนบ้างนะครับมีชนสองนะครับ มีชนสอง นะครับแล้วก็มีชน หกนะครับ แล้วก็มีชนเจ็ด นะครับ ชนหกกับชนเจ็ดนะครับ ก็จะได้ตัวชนไปที่สองหกเจ็ดนะครับ สอง หก เจ็ด สามตัวนะครับ ถ้าสามตัวนะครับเนาะ ถามว่าจับคู่กันนะครับจับคู่กันมันจะได้หกคู่นะครับ จับคู่กันเลยนะครับได้หกคู่นะ มันจะได้ไปที่เจ็ด สอง นะครับ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด ได้หกคู่ นะครับจะได้หกคู่แบบนี้ นะครับ เร็วมาที่นี่นะครับเนาะ ในหลักหน่วยนี่ก็เป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบก็เป็นเลขคี่หลักหน่วยก็เป็นเลขคี่นะครับ นะ หลักสิบก็เป็นเลขคี่ นะครับ เลขคี่ได้สองสูตรนี้ได้มาสองตัว สูตรที่หนึ่งได้เจ็ด สูตรที่สองได้ห้า นี่คือหลักสิบ เลขคี่ นะครับก็ตรงกันนะครับตรงกันได้เลขคี่ตัวนี้ก็มาที่เลขคี่ก็ตรงกันนะครับเลขคี่สองตัวก็ตรงกันสองอันนี้นะครับก็ตรงกับตัวนี้นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับก็ได้เลขคี่คือกันนะครับหลักหน่วยก็ได้เลขคี่คือกัน หลักหน่วยก็ได้เลขคี่ นะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะในเลขคู่คี่หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งก็คือตัวนี้ ก็จะเป็นคู่คี่นะครับ ได้เลขคู่มาเลขคู่ได้เลขคี่มาเลขคี่งวดที่ผ่านมาได้เลขคี่เลขเก้ามางวดนี้ได้เลขเจ็ดก็จะได้เลขคี่คือกันนะครับ ได้เจ็ดคือกันนะครับ นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรอันนี้ก็มีสองสูตรเท่ากันนะครับอันนี้หนึ่งอันนี้สอง นะครับในสูตรที่สองนะครับ ในสูตรที่สองคือตัวนี้นะนี่คือหน่วยบนสูตรคู่คี่ ได้เลขคี่คือเลขห้าตัวนี้เนาะได้เลขห้าเลขคี่ได้เลขคี่เลขเจ็ดมาได้เลขคู่เลขสี่มาได้เลขคี่เลขสามมา ได้เลขคี่ นะครับเลขเจ็ดมาได้เลขคี่เลขสามมาได้เลขคู่เลขแปดมาได้เลขคี่เลขเก้ามาวันนี้ได้เลขหนึ่งครับ วันนี้ได้หนึ่งนะครับได้เลขคี่นะครับได้หนึ่ง นะครับ ได้หนึ่ง ก็ได้เลขคี่ทั้งสองอันนะครับทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะยืนยันสองสูตรนะครับ นะครับเนาะถ้าได้เลขคี่นะครับเนาะนะครับ มันก็จะมีเลขคี่อยู่เพียงตัวเดียวก็คือเลขเก้า นะครับ ไอ้เลขเจ็ดเลขเก้าที่เลขเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดไอ้เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ สองคู่นี้นะนะครับ แล้ววันที่นี้ ถ้าแต้มรวมเฮานะครับเนาะถ้าเราเอาแต้มรวมเรามาจับนะครับแต้มรวม สำหรับแต้มรวมนะครับเนาะนะครับงวดนี้ชนกันมากระจายเลยนะครับเจ็ดตัวเลยนะครับ หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะครับแต้มรวมนะครับ นะครับ เรียกว่าเป็นตัวนี้เนาะนะครับแต่ยังไงก็ดีเฮาไม่ต้องใส่แต้มรวมก็ได้เพราะว่าเลขของเฮามันหน่อยตัวอยู่แล้วนะเดี๋ยวเฮาไปใส่ลองเบิ่งนะครับศูนย์สองสามสี่ห้าหกเก้านะครับ แต้มรวมเนาะ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หกเก้า นะครับในสองตัวที่มันเป็นเลขเด่นนี่นะครับ มันก็จะเข้าแต้มนะครับเจ็ดเจ็ดก็เข้าแต้มสี่ นะครับเก้าเจ็ดก็เข้าแต้มหก ก็จะเข้าไปที่สองแต้มนี้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับเนาะสำหรับในคู่เด่นของเขานะครับได้ไปที่หกคู่เด่นที่สุดก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ด มีคู่เบิ้ลด้วยนะครับวันนี้ในสองคู่เด่นนะครับ สองคู่เด่นเท่านั้นนะครับมีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือคู่เด่นนะครับ นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ชนมานะครับเนาะนะครับตัวที่ชนมานะครับมันมีอยู่สองอย่างนะครับมันมีสูตรอันนี้เป็นสูตรใหม่ อันนี้เก่านะครับสองสูตรชนสองสูตรชนเอาว่าเป็นแบบนี้เนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าเฮาเทียบโดยสองสูตรนะครับก็คือ ให้มันยืนยันกันนะครับว่าเป็นเลขคี่จริงมาเลขคี่นะครับยืนยันสองสูตรก็โอเคนะครับอันนี้ก็ยืนยันสองสูตรก็โอเคก็จะเป็นคี่กับคี่แต่ว่าถ้าคี่กับคี่นะครับมันจะมีเลขอยู่อย่างละห้าตัวนะครับอย่างละห้าตัว นะครับ คี่นะครับก็หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับเอามาจับคู่กันนะครับหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดเก้าถ้าเป็นเลขคี่ต่อเลขคี่นะครับ ในหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเนาะเป็นเลขคี่ถ้าเขาเอาทั้งหมดเลยนะครับถ้าเอาเอาทั้งหมดก็จะมีหลักละห้าตัวนะครับตามสูตรแล้วนะครับ หลักสิบมีสองตัวคือเจ็ดกับเก้า หลักหน่วยมีตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะครับในลูกวันนี้ที่เป็นเลข เด่นนะครับเนาะ ที่ที่เป็นเลข คี่นะครับเลขคี่ตามสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะเลยมีเลขเจ็ดเด่นตัวเดียวนะครับในหลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด เลขเจ็ดในหลักหน่วย หลักสิบมีเจ็ดกับเก้าสองตัวนะครับ นะครับเนาะ นะครับอีกอันนึงนะครับเนาะเอาจะไปเบิ่งหลักร้อยนะครับเนาะสำหรับหลักร้อยนะครับเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยคำนวณผิดไปสันมาเดี๋ยวนะครับเรามาเบิ่งให้เพื่อนๆนะครับว่าคำนวณผิดนะครับเนาะเพราะว่าในสูตรที่สองนั้นคำนวณผิดไปสันเพิ่นว่านะมันต้องได้บวกสองตัวตัวสุดท้ายว่าสันสูตร สูตรที่สองว่าสันนะสูตรที่สองตัวนี้นะครับ เอาเพื่อนๆเพื่อนแจ้งมาบอกว่าสูตรที่สองเนี่ย ตัวสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่งนะว่าสัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับเนาะ ในตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับทุกวันนี้เนาะนะครับ ตัวนี้มันได้ไปที่ นะครับ สี่ห้าหกแปด สี่ห้าหกแปด เก้าหนึ่ง อ่าต้องต้องได้หนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ นะครับสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งนะเหมือนตัวนี้นะครับสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่ง สี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งนะครับ สี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งเนาะนะครับสำหรับในหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยของเรานะครับตัวนี้อ่ะผิดเนาะ นะครับตัวนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ เออตัวนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ เนาะนะครับเราบันที่นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปแก้ตัวนั้นเนาะนะครับ นะครับหลักร้อยตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับต้องเป็นเลขหนึ่งเนาะนะครับ นะครับตัวสุดท้ายตัวนี้ต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับถ้าหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ก็จะมาชนตัวนี้นะนะครับ ก็จะมาชนตัวนี้นะครับ เลขศูนย์ก็จะไม่ชนนะครับจะมาชนหนึ่งนะครับ จะมาชนหนึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ก็จะไม่มีนะครับศูนย์ก็จะไม่ชนก็จะมาชนหนึ่งเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ตัวนี้นะครับจะต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับศูนย์ไม่ชนนะชนหนึ่ง ชนหนึ่งนะครับ นะครับในหลักร้อยนะครับก็จะชนไปที่เลขหนึ่งนะครับ นะครับไม่ได้ชนศูนย์แหละทีนี้เพราะว่าศูนย์ คำนวณผิดเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็คู่คี่ก็ได้ไปที่เลขคี่นะครับคือเลขเจ็ดนะครับหลักร้อยนะครับได้เป็นเลขคี่เนาะ หลักร้อยนะครับคู่คี่งวดนี้หลักร้อยได้เลขคี่เฉยเลยนะครับเนาะ เอาไปเบิ่งคู่คี่จักหน่อยนะครับเอากับน้ำเสนอเพื่อนๆแล้วล่ะนะครับว่านี่ นะครับ จะมันอาจจะด่วนๆจักหน่อยเนาะ นะครับเดี๋ยวเอาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับในคู่คี่ในหลัก ร้อยนะครับ นี่นะครับนะ การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับตามนี้เนาะนะครับ มาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตามนี้นะครับ แต่มาเลขตัวนี้ลบหนึ่งนะครับเนาะนะครับได้เลขคี่มาเลขคี่เลขคู่มาเลขคู่ก็ได้แบบนี้เนาะในหลักร้อยคู่คี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้เลขคี่นะครับเลขคี่ก็มางวดนี้ได้เลขคี่นะครับก็คือเลขเจ็ดตัวนี้แต่เลขคี่มันก็จะมีอยู่สามโต๊ะบัดเนี่ยนะครับ เลขคี่เนาะนะครับเก้าหนึ่งสี่ห้าเด่นเลขคี่ก็เก้าหนึ่งห้านะครับ นะครับ ชนมาสองสูตรนะครับ ได้สี่ตัว สำหรับหลักร้อยนะครับได้ไปที่เก้า หนึ่ง สี่ ห้า นะครับแล้วก็เป็นเลขคี่คือกันนะครับเนาะหลักร้อยก็เป็นเลขคี่นะครับ นะครับได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขคี่นะครับ ก็มีเลขเจ็ดเต็มไปหมดเลยนะครับคี่ก็ได้เจ็ด ถ้าได้เจ็ดก็เป็นเลขคี่นะครับ ก็จะเป็นเก้าหนึ่งสี่ห้าก็มีสามตัวนะครับ ก็มีเก้า หนึ่ง ห้า มีเก้าหนึ่งห้านะครับ หลักร้อย นะครับหลักร้อยก็จะได้ไปที่เก้าหนึ่งห้านะครับสี่ไม่มีเนาะเอาเก้า หนึ่ง ห้า สามตัวนะครับหลักร้อยนะครับ เก้าหนึ่งห้านะครับสามตัว นะครับ ก็จะเอาตัวนี้มาจับใส่นะครับเนาะเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็จะได้ไปที่เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้าเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด สามตัวก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ หลักร้อยมีสามตัว นะครับ หลักคู่เด่นมีสองคู่ ก็ได้ไปที่เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด เพราะว่าเลขเด่นมันมีสองคู่เนาะเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขสามตัวก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแต้มรวมสามตัวบนเนาะ นะครับตัวไหนจะเข้าแต้มบ้างนะครับเนาะนะครับผมแต้มรวมสามตัวบนนะครับผมในคลิปต่อไปเอานะครับอีกอันนึงนะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆอ่าทางอ่า ทางคนฝันแม่นนะครับเพิ่นแจ้งมาบอกว่านะครับเนาะ เพิ่นแจ้งมาบอกว่าไอ้คู่ที่หนึ่งบ่แม่นสี่ศูนย์เด้อว่าซั่นแจ้งไม่แน่ว่าซั่น ทางคนฝันแม่นนะครับเนาะ นะครับบ่แม่นสี่ศูนย์ซั่นนะครับเพิ่นแจ้งมาเมื่อกี้นะครับเขาจำมาผิดเขาจำมาผิดเนาะเขาฟังบ่ชัดบ่คือจังไดนะครับ นะครับในในคู่ที่หนึ่งเนาะคู่ที่หนึ่ง นะครับคู่ที่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวคู่ที่หนึ่งตัวนี้บ่แม่นสี่ศูนย์นะครับเป็นสี่สี่ นะ สี่สี่ได้เพิ่นว่าบ่แม่นสี่ศูนย์เอาคนฝันแม่นนะครับแก้ให้แล้วเด้อ สี่สี่ไม่ใช่สี่ศูนย์นะครับสี่สี่นะครับคนฝันแม่นนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ใช่สี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ไม่มีเพิ่นมามีแต่สี่สี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก เพราะฉะนั้นเฮาสิลบสี่ สี่ศูนย์สี่นะ ตัวกลับนะครับตัวนี้ก็สี่สี่ก็ไม่ต้องกลับนะครับ ก็สิเหลืออยู่ตัวนี้นะสี่สี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก แล้วก็หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่นี่คนฝันแม่นก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะเอาแก้ให้เพื่อนไปเรียนไว้สำหรับคนฝันแม่นนะครับ แก้แล้วเด้อนะครับคนฝันแม่นสี่สี่ไม่บ่แม่นสี่ศูนย์เด้อสี่สี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หกนะครับสำหรับคนฝันแม่นนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ นะครับผมในคลิปต่อไปเราจะคอยมาเบิ่งแต้มรวมสามตัวบนเนาะนะครับ นะครับเพื่อนๆก็บอกว่าลงเลขเด่นสองตัวให้แน่นะเด่นสิบหน่วยบน นะครับเดินมายี่สิบห้างวดนะครับผมในงวดที่ผ่านมา ได้ไปที่เจ็ดเก้านะครับเฮ้าลงให้เพื่อนๆไปก็คือได้ไปที่เจ็ดกับเก้าเก้าบ้านเลยหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมาเพื่อนว่าลงสุดนี่ให้แน่ว่าสันว่าเอ้าเดี๋ยวในคลิปต่อไปเขาจะว่ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้ล้านเพื่อนไปเลยนะครับคู่เด่นสองตัวบนเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ